ในป่าพญาเย็นมีหมอกหนาทึบปกคลุม เหมือนปกป้องความลับเก่าแก่ที่ไม่ยากให้ใครล่วงรู้ เพชรหนุ่มพรานวัย 28 ปี เดินอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางเสียงนกร้องและใบไม้สู้สู้ เขามาถึงวัดร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัด หลวงปู่ครับ ผมมาหาท่านเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับพ่อผมที่หายตัวไปในป่านี้ เพชรเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หลวงปู่ศักดา ผู้สูงอายุ ห่มผ้าคลุมเก่าๆ นั่งนิ่งสมาธิบนแท่นไม้โบราณ พึมพำเสียงอาคม พร้อมหยิบยันโบราณออกมา ลูกเอ๋ย ดงพญาเย็นไม่ใช่ป่าธรรมดา เป็นดินแดนที่คำสาปโบราณสถิต ใครล่วงล้ำเข้าไปโดยไม่ระวัง ชีวิตอาจไม่ได้กลับออกมา หลวงปู่กล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ผมต้องเข้าไปครับ เพื่อตามหาพ่อผม เพชรตอบอย่างมั่นใจ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น ราวกับท้องฟ้ากำลังเตือน วันรุ่งขึ้น เพชรเดินทางมายังกระท่อมไม้เก่ากลางป่า พบกับอินแปง นายพรานเจ้าถิ่น ที่กำลังนั่งดื่มเหล้าเสียงดัง อินแปง นายต้องช่วยผมเข้าไปในดงพญาเย็น เพชรขอร้อง อินแปงหัวเราะเยาะ <laughs> บ้าไปแล้วหรือไง พ่อเจ้าไม่ได้ตายธรรมดาในป่านั้นหรอก ขณะนั้นมีเสียงฝีเท้าเงียบเงียบสร้อย หมอผีวัย 24 ปี เดินเข้ามาพร้อมสายตาจริงจัง ถ้าเพชรจะไป ท่านจะไปด้วย ป่าแห่งนี้มีเวทมนต์ที่พวกเราต้องเผชิญ อินแปงถอนใจหนักๆ แต่ก็ยอมรับในที่สุด สามคนเริ่มเดินลึกเข้าไปในดงพญาเย็นท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกร้องหายใจเงียบๆ ระวังให้ดีนะ ดงนี้หลอกลวงคนง่ายที่สุด อินแปงเตือน ไม่ช้า เงารวดเร็วและคำรามคำรามดังขึ้น ผีกองกอยฝูงใหญ่ปรากฏตัวล้อมรอบพวกเขา เพชรคว้าดาบไม้จันทันสลักยันต์สร้อยหยิบหินอาคมแปลงเป็นดาบ อินแปงดึงธนูไม้ขีดคาถา พร้อมปล่อยลูกธนูสายฟ้า การต่อสู้ดุเดือดขึ้นท่ามกลางเสียงคำรามและประกายไฟเวทมนต์ หลังเอาชนะได้ ทีมเดินทางต่อจนพบโบสถ์ไม้เก่ากลางน้ำใต้แสงจันทร์เต็มดวงสร้อยอ่านภาพเขียนบนผนังด้วยเสียงต่ำ นี่คือแม่นางนิน นางพญาพรายผีที่เคยเป็นมนุษย์ แต่หลงไหลเวทดำจนกลายเป็นอมตะ อินแปงพยักหน้า ถ้าไม่ระวัง นางจะพรากเลือดเราไปบูชายัญคืนชีพ ขณะที่เดินต่อไป เวลากลับเปลี่ยนเร็วผิดปกติ อินแปงแก่ลงอย่างรวดเร็ว เพชรตกใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้นสร้อยเริ่มสวดมนต์ทำพิธี เราต้องผูกจิตไว้ ไม่ให้เวลากลืนพวกเรา เสียงลมพัดแรงขึ้น และเสียงพรายผีเริ่มก้องกังวานรอบตัว ทีมรู้ว่าพวกเขาใกล้เจอแม่นางนินเข้าไปทุกที ในที่สุด พวกเขาเจอนางนินปรากฏกายกลางลานพิธี นางพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เลือดของทายาทพราน จะคืนชีพพลังฉัน เพชรถูกจับผูกไว้บนแท่นบูชายัญ ขณะที่สร้อยและอินแปงพยายามช่วยแต่ถูกเวทมนต์กักขัง เพชรกลืนแก่นพญาที่แฝงอยู่ในร่างตัวเอง พลังก็ลุกโชติช่วงเปล่งประกายเป็นแสงสีแดงเรืองรอง พญาเย็นไม่ได้ตาย ข้าจะล้างคำสาปนี้ เพชรประกาศเสียงดัง พร้อมปลดปล่อยพลังอาคม การต่อสู้สุดท้ายดุเดือดขึ้น อินแปงสละชีวิตยิงธนูมรณะสร้อยใช้เวทมนต์ผนึกวิญญาณนางนิน ในที่สุดแม่นางนินถูกผนึกไว้ ช่วงเวลาสงบกลับคืนมา เพชรกับสร้อยเดินออกจากป่า ดงพญาเย็นกลับสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง แต่เสียงกระซิบลมยังคงเตือนว่าคำสาปยังไม่จบง่ายๆ